สวัสดีครับ วันนี้ก็ เดี๋ยว Channel Isuzu Truck for Sale นะครับ จะพาไปดูการทำงานของอาทีมงานรถเล็กนะครับ วันนี้ก็ออกแปลกแววหน่อย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะฮะ แหวกแนวนิดนึงนะครับ ปกติจะเป็นรถใหญ่เนาะ ให้ดูกันรถใหญ่นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ย เราจะพาไปลงพื้นที่นะครับ ทีมงานรถรถปิกอัพหนึ่งตันนะ ก็จะไปแจกน้ำแจกหมวกใช่ไหมครับอ่า ให้กับพี่น้องชาวไร่ที่อำเภอเทพารักษ์นะ นะครับ เดี๋ยววันนี้เราตามไปดูครับว่าจะมีกิจกรรมอะไรสนุกสนุกกันนะครับ โอเค
อุ้ยรถของ
โอ้โหบรรยากาศสุดๆนะฮะ
สุดๆอ่ะ
เฮ้ยดีๆดีๆ
ไม่ไหวค่ะนั่งดีกว่าค่ะ
เออนะ
โอเคกันยัง เลย
ไปเลยไปเลย ครับ โอ้โหดูบรรยากาศครับ
ถ้าหนูไหลก่อนค่อยไปที่หล่นหนูน้ำแข็งมันจะหล่นใส่พี่ไหม
อันนี้มันคืออะไรข้าวโพดไหมอันเนี้ย ใช่ข้าวโพดข้าวโพดนะข้าวโพด
น้ำแข็งไม่หล่นใส่พี่หรอกแต่ว่าหนูว่าอาจจะหล่นใส่พี่
นี่ครับดูข้างหน้าครับ อันนี้มันเป็นขับเคลื่อนสองล้อนะเฮ้ย แน่ใจเหรอวะ ดูดิ
แม่เจ็บไม่เท่าไหร่หรอกเราจะกิ้งตกมาที่นะ
อันนี้ไม่ใช่ four wheel drive นะครับจะเป็น two two wheel drive นะครับ
ตุ๊กตุ๊กยังเข้าได้แล้วรถเราทำไมจะเข้าไม่ได้คะพี่
นี่นะฮะ โอ้โห ให้ดูทางข้างหน้าครับ นี่นี่เราวิ่งเข้ามาในไร่กันเลยทีเดียว ลมเย็นดีมากเลย อ่า นะครับ ตรงนู้นเป็นทางถนนดำเนี่ยเราจอดไว้แล้วเราก็ เอารถเข้ามานะครับ
ตรงนี้แหละเริ่มไม่ไว้ใจแล้วเนี่ย
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยทางน่ากลัวมาก
ไม่มีของ
โอ้โห สุดยอดเลยฮะ คนขับต้องกล้ามากครับเนี่ย
ระดับ
นะฮะผมยอมแพ้แล้วครับ ดูทางครับ สุด สุดจริงๆนี่ นะครับ ชาวไร่ก็กำลัง ทำงานกันอยู่นะครับมันกันอยู่ ตอนออกนี่ทำยังไงเนี่ยถอยหลังออก ถอยหลังออกมั้ย
มีของมาแจกจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับทางเรา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีน้ำมีผ้าเย็นมีหมวกมาแจกครับ วันนี้บริการพี่น้องชาวเกษตรกรถึงที่นะครับผม
มาเลยค่ะแจกทุกคนเลย
แจกถึงไร่นะครับส่งกำลังใจถึงที่นะครับผมมีน้ำเย็นๆมีหมวกมีผ้าเย็นมาแจกนะครับผมวันนี้
ออกยังไง
เห็นนะ
พ่อแม่พี่น้องที่ทำกำลังทำ สวนทำไร่อยู่นะครับผมวันนี้
มาเลยค่ะพี่มาเลยจ้า
น้ำเย็นๆมานะครับน้ำเย็นๆมาแล้วนะครับผมแจกฟรีนะครับ
เชิญครับเชิญครับ
วันนี้แจกฟรีนะครับผมอีซูซุคิงยนต์ของเราบริการถึงที่นะครับผม
พี่มาทุกคนเลยค่ะ
กำลังเร่งอ่ะ
พี่ผู้หญิงมาเลยจ้า เด็กๆมาค่ะ มาเลยจ้าแป๊บเดียวแป๊บเดียว
พี่ชลา ระวังเด้อมันจะเอาคืนยาก
ไม่ไปได้ไหม
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป มามา ครับ แห่แจกถึงไร่ให้กำลังใจกันถึงที่นะครับ
คิงยนต์เซฟวันนะจ๊ะ
เอาเอา เอามาถ่ายรูปก่อนมาถ่ายรูปก่อน
รูป
บอกมันหลายสาขา ทิ้งโยน
อันนี้คิงยนต์จ้าถ่ายรูปได้จ้า คิงยนต์นะคะ
โอ้ยแจกกีตาร์ก่อน
ไม่เห็นขนาดนั้นค่ะ กล้องไม่ได้สี่จีขนาดนั้นค่ะ มาทางนี้นะนี่นะผู้ให้นะ เอาไปนู่นเหรอ
ฮะ
หันหันหลังอ่ะ
อ๋อ มามา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะกลับด้านของลุง จะถ่ายรูปรถดา
เออเหนือเหนือ
โอ้ เออเออหาเอกสาร
เหนือเหนือ มามานี่เรามามา
เดี๋ยวจับน้ำจับน้ำน้ำ
ทั้งไหนทั้งหันหน้าหน้าเกี่ยว
โอ้เดินยากนะครับ นี่มันเป็นที่ไร่เนาะ
จ้า
อ๋อ
ยิ้มให้เสมอนะช่างภาพอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ลงทุนอย่างดีเลย
เดี๋ยวนะครับ หนึ่งสองสามโอเคครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
เห็นลูกลาคอยบ่ได้เห็นลูกลาผมบ่
อ่า
จ้าจ้า โตเอาไปพูด
ขอบคุณครับ
จ้าจ้าจ้าโอ้รถสองเผาแต่ จังมาได้
เออรถ โอวินได้ไหม
สองขับเคลื่อนสองล้อครับ
เออถึงว่าเข้ามาได้ผมว่าเอ๊ะมันน่าเข้ามาให้ลำบากจังเลยเด้อ
นี่ นี่นี่
เออ
ถ้าขับสี่นี่หายห่วงครับขับสองยังมาได้ นี่เรามาแจกหมวกแจกน้ำกันนะครับ น้ำเย็นๆ สวยครับสวยสวย ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับยิ้มหวานหน่อย
หวานหน่อยค่ะ
หนึ่งอัน
ค่ะ
หนึ่งสองสามโอเคสวยงามขอบคุณครับ
กลับยังไงเนาะ
ถอยออกอ่ะ ฮะ อ่า มามามาเอาแต่ขึ้นรถขึ้นรถเดี๋ยวถ่ายรูปให้ อืม อ่าหนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวนะถ่ายใกล้ๆก่อนเฮ้ยหนึ่งอีกรูปหนึ่ง เอาทุกคนหนึ่ง สองสาม โอเคไปเลย เรียบร้อยครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะออกนะครับโอ้โห ดูครับ แป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
เอานั่งลงครับนั่งลงทุกคน
ปิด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 อ่ะพี่นัทระวังค่ะ
อ่าปิดเลยครับ
ผมจะนั่งตรงนี้เลยพี่หมกลัวไม่เป็นไรค่ะพี่นัท
เอาฮะ ไปเอ้ย ไปด้วยไหมไปด้วยไหมคะ ไปเที่ยวกันต่อไหมคะ <laughs> โอ้โห อันนี้เราถอยกลับนะครับ โอ้โหสวัสดีครับบ๊ายบาย
นะคะ
นี่ ถอยออกนะครับถอยออก โอ้โห
มันมันมัน
คนขับเขาใจถึงมากฮะ
มันเป็นร่อง
อีจู
<laughs> ดูครับดู นี่ โอ้โห สุดๆอ่ะ ถอยดีๆนะ
แค่นี้
กุญแจระวังนะ
ได้หาข้ออ้างทำหน้าใหม่
โอ้โหมันจะมันจะไม่แค่หน้าเดี๋ยวน้องเอ๋ย
ระวังนะตรงนี้ลึกหน่อยเดี๋ยวกัน จับดีๆครับจับดีๆอ่า เราจะกลับออฟฟิศกันอย่างครบสามสิบสองนะ
เราจะไปพร้อมกับกระและฝ้า
อันนี้อันนี้ยังจำได้ครับนี่กุญแจ อันนี้เป็นใครก็ไม่รู้อะชาวไร่เอามาด้วยทำไมเนี่ย
ขอเกาะรถด้วย
ฮะ
เด็กน้อยเด็กน้อยฝึกหัด
เออ
วิวสวยมาก
โอ้โหดูครับ มีแต่ผมเนี่ยไม่มีหมวกเว้ย
เอาไปนะ
เอามาสักอันสิจะได้เข้ากับบรรยากาศ
ใช่ใช่
ไม่ได้นะพี่นัทพี่นัทหน้าแดงก่อนเขาแล้วนะคะ
อ่า เออนี่เป็นไงครับ ใช้ได้ใช้ได้ กลมกลืน ปกติหม่อมแม่ไม่เคยให้ลำบากอย่างนี้เลย
หม่อมแม่หม่อมแม่ติดใจ
เออ โอ้โห นี่ขึ้นทางดำแล้ว ดีใจมากครับ
ไม่
ไม่ต้องเข็น ดีใจมาก
งั้นของอ้ำที่จะซื้อที่จะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 รถมารถมา
ว้าวเดี๋ยวก่อน
นี่ครับอีซูซุเราขายดีครับ โดยเฉพาะรุ่นใหม่ ไปที่ไหนก็เจอ นะครับ
เจ๋ง
โอ้สุดๆเลยครับ สุด
โอ้โหรถแบบ ชอบรถแบบ
ๆนอกนอก
แค่คนล่างเราไม่ต้องซีเรียส
นอกจากรถดีแล้วคนขับต้องใจถึงด้วยนะครับ กล้าลงไปขนาดนี้นี่ไม่ธรรมดาจริงๆอะ โอเค แล้วแล้วเราก็ขึ้นมาสู่ถนนดำอย่างปลอดภัยนะครับ ขอบคุณครับนี่ครับจบหน้าคนขับสุดยอด ยกนิ้วให้ต้องยกนิ้วให้
รถ รถกลายเป็นสีสีแดง
สุดยอดจริงๆ อ่านี่ ลุยถึงไหนถึงกันครับ Infinite Potential โอ้หนึ่งสุดยอดจริงๆ มันขับเข้าไปได้เว้ย
พี่นัทส่งรูป
ยอมเลย
ส่งรูป
ยอมรับเลย
ส่งรูปการทำงาน <laughs> พ่อใหญ่พวกทีมงานทั้งนั้นเลย